กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบตัวบอร์ด NVIDIA Jetson ซึ่งหากเพื่อนๆจำได้ในคลิปที่แล้ว ผมได้ทำคลิปเปรียบเทียบ ระหว่างตัวบอร์ด NVIDIA Jetson Nano จากทาง Waveshare และจากทาง Nvidia นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราจะขยับมาที่รุ่นใหญ่กันบ้าง อย่างบอร์ด NVIDIA Jetson Xavier เอ็น เอ็กซ์ Developer Kit ซึ่งถือเป็นบอร์ดรุ่นที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าตัวบอร์ด NVIDIA Jetson Nano ที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ผมก็อยู่กับบอร์ด Original NVIDIA Jetson Xavier เอ็น เอ็กซ์ Developer Kit ทางด้านซ้ายมือนะครับกล่องสีเขียว ซึ่งผมจะขอเรียกว่าบอร์ดดั้งเดิมนะครับ และทางด้านขวามือของผมนั้นก็คือบอร์ด Alternative Jetson Xavier เอ็น เอ็กซ์ Developer Kit เช่นกัน แต่มาจากทาง Waveshare แทนนะครับ ซึ่งจะเป็นกล่องสีฟ้า ผมจะขอเรียกว่าบอร์ดทางเลือกนะครับ ซึ่งสำหรับความแตกต่างกันนั้น ก็ขอบอกว่ามีบางจุดเท่านั้นนะครับสำหรับจุดไหนที่มีความแตกต่างกันบ้าง เราลองมาดูไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ข้อแรกลักษณะภายนอกของตัวบอร์ดสำหรับบอร์ดทั้งสองตัวนี้นะครับก็มีความแตกต่างกัน คล้ายๆกับบอร์ดรุ่นน้องอย่าง Jetson Nano นะครับซึ่งอย่างแรกที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยก็คือตัว ซี เอส ไอ port ที่ใช้ในการเชื่อมต่อกล้องนั้น มีตัวล็อกที่มีสีแตกต่างกัน นอกจากนี้ตัว จี พี ไอ โอ header ซึ่งหากเป็นบอร์ดดั้งเดิมเนี่ยก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับ แต่หากเป็นบอร์ดทางเลือกก็จะเห็นได้ว่าแต่ละ pin นั้นมีสีที่แตกต่างกัน ซึ่งจะบ่งบอกถึงลักษณะการทำงานของแต่ละ pin นะครับ นอกจากนี้หากเราสังเกตที่ตัว Carrier Board ก็จะพบว่า component ต่างๆ ที่อยู่ด้านบน Carrier Board นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวต้านทานตัวชิป ไอ ซี ต่างๆ เนี่ย หากเป็นบอร์ด Original หรือว่าบอร์ดดั้งเดิมจากทาง NVIDIA เนี่ย ก็จะพบว่าตัว component ต่างๆ เนี่ย ส่วนมากจะอยู่ทางด้านหน้าตัวบอร์ดครับ แต่ถ้าหากไปดูที่ตัวบอร์ดทางเลือกจากทาง Waveshare เนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่า component ต่างๆ เหล่านั้นนะครับ จะถูกย้ายไปทางด้านหลังของตัวบอร์ดทำให้ด้านหน้าตัวบอร์ดเนี่ยไม่มี component มาวางอยู่ ดูสะอาดตาขึ้นมากเลยครับ ข้อที่สอง SOM หรือว่า System on Module ซึ่งสำหรับตัวบอร์ดดั้งเดิมจากทาง NVIDIA นั้น ก็มีการเลือกใช้งานตัว SOM เป็นแบบ Development SOM นะครับ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับแหล่งจัดเก็บข้อมูลแบบ micro เอส ดี card โดยให้เพื่อนๆนำ micro เอส ดี card ที่มีการติดตั้งตัวไฟล์ boot สำหรับการ boot โอ เอส ขึ้นมานั้นนำมาเสียบเข้ากับช่อง micro เอส ดี card เพื่อทำให้ตัวบอร์ดทำงานครับ นอกจากนี้ข้อมูลอื่นๆ ก็สามารถถูกเก็บเข้าไปในตัว micro เอส ดี card ได้เช่นกันครับ ซึ่งแตกต่างกับตัวบอร์ดทางเลือกจากทาง Waveshare ซึ่งเลือกใช้งานเป็นตัว Production SOM นะครับ ตัว Production SOM นั้นจะมาพร้อมกับ eMMC ขนาด สิบหก กิกะไบต์ ติดอยู่กับตัว SOM ไม่สามารถถอดออกได้ ซึ่งใน eMMC ที่มาพร้อมกับตัวบอร์ดนี้ ได้ทำการติดตั้งตัว Jetpack โอ เอส มาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถนำไปเสียบใช้งานได้ทันที ซึ่งนอกเหนือจากพื้นที่จัดเก็บข้อมูลแล้ว ส่วนที่มีความแตกต่างกันก็คือ หน่วยความจำหรือว่า RAM นั่นเองนะครับ ซึ่งบอร์ดทั้งสองตัวนี้มาพร้อมกับ RAM แปด กิก แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เหมือนกัน แต่สำหรับบอร์ดทางเลือกนั้น จะมีความเร็วการอ่านเขียนที่สูงกว่า อยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ซึ่งแตกต่างกับบอร์ดดั้งเดิม ซึ่งมีความเร็วการอ่านเขียนอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง เมกะไบต์ต่อวินาทีครับ ข้อต่อมาคือพอร์ตการเชื่อมต่อและระบบไร้สายนะครับ สำหรับทั้งสองบอร์ดนั้น ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดดั้งเดิมหรือว่าบอร์ดทางเลือก ก็มาพร้อมกับพอร์ตการเชื่อมต่อและระบบไร้สายที่เหมือนกันแทบทุกประการครับ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ และ DisplayPort อย่างละ หนึ่ง พอร์ต พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า สำหรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต หนึ่ง พอร์ต พอร์ต Micro ยู เอส บี สำหรับการเชื่อมต่อเพื่อส่งผ่านข้อมูล หนึ่ง พอร์ต การ์ด Wireless แบบ เอ็ม จุด สอง รองรับการใช้งาน Bluetooth ห้าจุดศูนย์ และ Wi-Fi ทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ เหมือนกันทั้ง สอง บอร์ดนะครับ แต่หนึ่งในความแตกต่างที่ผมมองว่ามีความสำคัญก็คือในส่วนของพอร์ต ยู เอส บี นั่นเอง สำหรับทั้ง สอง บอร์ดนี้มาพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี จำนวน สี่ พอร์ต แต่มีความแตกต่างกันที่บอร์ดรุ่นดั้งเดิมนั้นเลือกใช้งานเป็นพอร์ต ยู เอส บี แบบ สองจุดศูนย์ ซึ่งแตกต่างกับบอร์ดทางเลือก ซึ่งมาพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งมีความแตกต่างกันเป็นอย่างมากในส่วนความเร็วการโอนถ่ายข้อมูล ข้อที่ สี่ แหล่งจัดเก็บข้อมูลเพิ่มเติม โดยสำหรับบอร์ดดั้งเดิมจากทาง Nvidia นะครับ ตัวบอร์ดก็มาพร้อมกับสล็อตสำหรับการเชื่อมต่อ เอส เอส ดี แบบ เอ็ม จุด สอง อยู่ทางด้านหลังตัวบอร์ดนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบ คีย์ เอ็ม เพื่อนๆสามารถซื้อ เอส เอส ดี แบบ เอ็ม จุด สอง มาเสียบใช้งานได้ทันทีครับ แต่สำหรับบอร์ดทางเลือกจากทาง Waveshare นั้น ตัวบอร์ดจะได้รับการติดตั้งตัว เอส เอส ดี แบบ เอ็ม จุด สอง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกมากับตัวบอร์ดเลยครับ ซึ่งได้รับการ config ให้พร้อมใช้งานกับตัว Jetpack โอ เอส ที่ได้ติดตั้งลงไปเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆสามารถเปิดใช้งานตัวบอร์ด และใช้งานหน่วยจัดเก็บข้อมูลเพิ่มเติมได้ทันทีครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มเติม และข้อสุดท้ายคือการจ่ายพลังงานให้กับตัวบอร์ด บอร์ดทั้งสองรุ่นนี้มีการใช้งานแรงดันไฟฟ้าที่เท่ากันนะครับ คือ เก้าถึงสิบเก้า โวลต์ ตามสเปคมีการระบุว่ารองรับกระแสสูงสุดอยู่ที่ ห้า แอมป์นะครับ โดยทำการจ่ายไฟเข้าสู่ตัวบอร์ดผ่านทาง ดี ซี Jack นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ กับการเปรียบเทียบตัวบอร์ด NVIDIA Jetson Xavier เอ็น เอ็กซ์ Developer Kit ทั้งตัวบอร์ดดั้งเดิมและตัวบอร์ดทดแทน เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าตัวบอร์ดทดแทนจากทาง Waveshare นั้น แทบจะไม่มีข้อแตกต่างกับตัวบอร์ดดั้งเดิมที่ทาง NVIDIA เป็นผู้จัดจำหน่ายก่อนหน้านี้เลยนะครับ สามารถใช้ทดแทนกันได้อย่างไม่มีปัญหาเลย และในส่วนของประสิทธิภาพการประมวลผลนั้น เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ เพราะว่าตัวบอร์ดนั้นก็ยังคงใช้ตัว SOM หรือ System on Module จากทาง NVIDIA เหมือนกันทั้งคู่ เพื่อนๆจึงมั่นใจได้เลยว่าประสิทธิภาพการทำงานของตัวบอร์ดนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบอร์ดทดแทน ตัวบอร์ด NVIDIA Jetson Xavier เอ็น เอ็กซ์ จากทาง NVIDIA ที่ขาดตลาดไปนะครับ ตัวบอร์ดทดแทนจากทาง Waveshare ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าใช้งานเช่นกัน เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Cytron Thailand ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรา สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ